มีประชาชนจากต่างจังหวัดนะครับทยอยเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครด้วยรถบริการสาธารณะนะครับหลังจากที่หยุดยาวฉลองเทศกาลปีใหม่บางคนนะครับหอบหิ้วข้าวสารอาหารแห้งจากบ้านนะครับติดไม้ติดมือกลับเข้ามาที่กรุงเทพด้วยหวังที่จะช่วยลดรายจ่ายเรื่องของค่าครองชีพครับ ประชาชนบางส่วนนะครับก็ได้ทยอยเดินทางจากภูมิลำเนาเข้ามาในกรุงเทพมหานครแล้วที่สถานีขนส่งหมอชิดใหม่หลังหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่บางส่วนนะครับจะเริ่มทำงานกันวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกขณะที่บางส่วนก็ยังไม่เริ่มทำงานแต่เลือกที่จะเดินทางกลับมาก่อนในวันนี้เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายจากการจราจรที่แออัดและเพื่อให้ได้มีเวลาพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มทำงานวันแรกของปีใหม่ ประชาชนบางรายนะครับได้นำผลิตผลทางการเกษตรอย่างข้าวสารอาหารแห้งต่างๆติดไม้ติดมือกลับจากภูมิลำเนาด้วยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดรายจ่ายในยุคที่ค่าครองชีพในเมืองกรุงสูงขึ้นเรื่อยๆบางรายระบุว่าสามารถประหยัดไม่ต้องซื้อข้าวสารเข้าบ้านในนานถึง 3-4 เดือนด้วยกันบขส.คาดว่าภายในวันที่ 1 และ 2 มกราคมนี้จะมีประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครกว่า 300,000 คนจึงได้เพิ่มเที่ยวรถรวมกันกว่า 3,000 เที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันที่สถานีขนส่งหมอชิดยังมีปัญหารถแท็กซี่ไม่เพียงพอให้บริการทำให้หลายคนต้องแบกสัมภาระรอเรียกรถเป็นเวลานาน